หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจ Jinzwaru ผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น เดี๋ยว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 ว่าแปลกๆแล้วเนี้ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Jinzwaru หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษหากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ และในที่สุดนะครับหลังจากที่เรารอคอยมาอย่างแสนนานนะครับ ทาง Official นะครับก็ได้มีการออกมา spoil เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับว่าแชมเปี้ยนใน patch สองจุดหก นี้อาจจะเป็นแชมเปี้ยนที่หลายคนนั้นคาดไม่ถึงครับ รวมถึงแชมเปี้ยนที่มีการ rework และน่าจะนำมาเล่นใน patch สองจุดหก ด้วย จะเป็นแชมเปี้ยนอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าใน patch สองจุดหก นี้มีข่าวลือเกี่ยวกับแชมเปี้ยนตัวไหนกันบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงแชมเปี้ยนตัวใหม่นะครับมันจะมีข่าวย่อยอีกหนึ่งข่าวนะครับซึ่งผมจะทำเป็นคลิปแยกจริงๆแล้วผมอัดไว้แล้วแหละครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้ตัดต่อเลย ซึ่งเป็นข่าวที่พูดเกี่ยวกับแชมเปี้ยนนะครับที่มีข่าวลือออกมาหนาหูว่าอาจจะเป็นแชมเปี้ยนอย่างเวโก้พวก Ekko Heimerdinger ออกมาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งในข่าวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดต่อมาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งครั้ง หลังจากจบคลิปนี้ไปแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแชมเปี้ยนที่มีการบอกใบ้กันดีกว่าครับว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็ต้องเป็นการยืนยันจากทาง Riot เลยครับนั่นก็คือแชมเปี้ยนที่มีการ rework ครับอย่างที่เรารู้กันดีนะครับผมว่ามีแชมเปี้ยนหนึ่งตัวนะครับที่ปัจจุบันในตอนนี้ได้มีการเปิดให้เล่นมาอย่างยาวนานแล้ว แต่ว่าในเวอร์ชั่นของ พี ซี เนี่ยก็มีการ rework หรือว่ามีการปรับปรุงให้น่าเล่นแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งแชมเปี้ยนตัวนั้นก็คือ dr mundo นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่ทำการเล่นตัวของ dr mundo มาอย่างยาวนานเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าตัว skill ของ dr mundo เนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรใดๆเลยครับก็เพียงแค่ skill หนึ่งนะครับผมปามีดปาดาบให้โดน skill สองทำ damage รอบตัว skill สามโขกหัวใส่ศัตรูแล้วก็ skill ultimate นะครับผมก็ทำการเพิ่มเลือดแบบรัวๆให้กับตัวของ dr mundo นั่นเองครับซึ่งจุดนี้เองนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้ทำการ rework แล้วเรียบร้อยนะครับในเวอร์ชัน พี ซี ซึ่งมีความแตกต่าง skill กันจะใช้คำว่าเล็กน้อยก็ไม่ได้ครับเขาเรียกว่าทำให้ตัวของ dr mundo นั้นมีชั้นเชิงมากยิ่งขึ้นครับยกตัวอย่าง skill passive นะครับที่ปกติแล้วตัวของ dr mundo เนี่ยก็จะทำการเพิ่มเลือดปกติใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้นะครับผมจะทำการเพิ่มเลือดตัวของ dr mundo เข้าไป ในการ regen แต่ว่าคือว่าตัวของ dr mundo นะครับผมโดนตัวสกิล ซี ซี เช่น slow stun อะไรก็ตามนะครับซึ่งในปกติแล้วนะครับก็คงจะต้องถูก stun ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของ dr mundo ครับจะไม่โดน stun แต่ว่าจะเป็นการ drop ตัวขวดยาออกไปแทน แล้วก็จะเสียเลือดจำนวนหนึ่ง และถ้าเกิดว่าตัวของ dr mundo นะครับสามารถไปหยิบขวดยาตัวนั้นได้ ก็ทำให้เลือดของ dr mundo นั้นถูกเพิ่มเติมทดแทนนั่นเองครับส่วนสกิลที่สองนะครับถ้าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นการเผาไฟนะครับผมรอบตัวทำ damage ตัวเองแล้วศัตรูที่อยู่บริเวณรอบข้างด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยในเวอร์ชั่นของการ rework เนี่ยก็ใช้สกิลเหมือนเดิมเลยครับเพียงแต่ว่าจะมีการอัปเกรดให้สามารถใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งโดยจะทำ damage กับตัวเองแล้วก็ศัตรูเหมือนกันด้วย ก็คือมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่ามีชั้นเชิงขึ้นนิดหนึ่งโดยจะมีตัวเกราะสีขาวขึ้นมาแทนนั่นเอง ส่วนสกิลที่สามนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือจะมี สอง ส่วนครับจะมีสกิล Passive แล้วก็ Active ครับตัวสกิล Passive นะครับผมก็คือติดตัวเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ dr mundo นะครับผมได้รับโบนัส damage พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับผมจากจำนวนเลือดที่หายไป ก็คือเรื่องเลือดน้อยก็ยิ่งตีแรงนะครับฉะนั้นเกิดว่าเราทำการกดใช้นะครับผมจะทำการฟาดศัตรูด้วยกระเป๋ายานะครับใช่ครับกระเป๋ายาเลยครับแล้วเกิดว่าเรานะครับสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับผมจะทำให้ศัตรูที่ตายนั้นถูกกระแทกถอยหลังไปด้วยและเกิดว่าศัตรูนะครับยิ่งเลือดน้อยสกิลนี้ก็ยิ่งแรงขึ้นด้วยครับก็ถือว่าทำให้สกิลนี้น่าใช้ขึ้นนะครับรวมถึงว่าถ้าเกิดว่าเราทำการใช้สกิลนี้ในระหว่างที่อยู่ในเลนเนี่ยก็สามารถต่อศัตรูได้ด้วยนะสกิล ultimate ครับเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับแค่กดแล้วก็เพิ่มเลือดเหมือนเดิมครับเพียงแค่ว่าใจเกเรเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งการ rework แบบนี้นะครับก็ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในเกม League of Legends ในเวอร์ชัน พี ซี แล้วเรียบร้อยนั่นเอง ซึ่งการเพิ่มเติมแบบนี้นะครับก็ทำให้ dr mundo นะครับดูมีชั้นเชิงในการเล่นมากกว่าเดิมมากกว่าการที่เดินไปตีๆไถๆไปเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดทั้งตัวของ Visual แล้วก็ gameplay ให้น่าเล่นมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะครับเคยได้กล่าวไว้แล้วว่าตัวของ dr mundo เนี่ยจะถูก rework ออกมาภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อย่างแน่นอน ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าน่าจะมาในช่วงประมาณปลายปีนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าได้ patch สองจุดหก นะครับก็มาในวันที่ สาม ธันวาคมถ้าไม่มีการเลื่อนนะก็หมายความว่าใน patch สองจุดหก นี้ตัวของ dr mundo เนี่ยก็น่าจะมีการ rework และเรียบร้อยครับ รวมถึงในช่วงฮาโลวีนนะครับก็มีการ spoil รูปของตัว dr mundo ออกมาในเวอร์ชันของการ rework อีกด้วย ซึ่งนี่นะครับก็อาจจะเป็นการยืนยันเล็กๆน้อยๆสำหรับทาง Official แล้วว่าในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยยังไงซะก็น่าจะมาใน patch สองจุดหก อย่างแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดูจากทรงแล้วก็คงจะไม่เกินนี้หรอกครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแชมเปี้ยนอีก สอง ตัวนะครับผมที่อันนี้เป็นการบอกใบ้จากทาง Official นะครับผมไม่ได้มีไฟล์หรือมีอะไรมายืนยัน แต่ดูจากทรงแล้วก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ซึ่งตัวของ Official นะครับได้ทำการโพสต์รูปภาพนี้ลงไปใน Account ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ซึ่งในแคปชั่นนะครับได้ทำการเขียนไว้ว่าอย่าได้กลัวไปความช่วยเหลือใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งในรูปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับที่รู้เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเรื่องต่างๆในเกม League of Legends มาก่อนเนี่ยก็คงจะเห็นชัดเจนนะครับว่ารูปแบบนี้เนี่ยมันเป็นรูปของสองพี่น้อง ระหว่าง Kayle และ Morgana ซึ่งแชมเปี้ยนทั้งสองตัวนี้นะครับผมก็เป็นพี่น้องกันที่อยู่ในเมืองเดมาเซียอีกด้วย ซึ่งดูจากรูปนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยยังไงซะก็น่าจะเป็นเมืองเดมาเซียไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากนี้ โดยผมจะขออนุญาตอธิบายแชมเปี้ยนสองตัวนี้แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าแชมเปี้ยนสองตัวนี้มีความสามารถอะไรบ้างน่าเล่นยังไงมาเริ่มที่ตัวของพี่สาวครับอย่าง Kayle Kayle นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเทพนะครับซึ่งความสามารถของเธอนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร late game ที่แท้จริงครับซึ่งปกติแล้วนะครับตัวละคร Kayle เนี่ยก็จะเป็นแชมเปี้ยนที่นำไปเล่นในตำแหน่งบารอนนะครับโดยจะมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือยิ่งถ้าเกิดว่าเข้าสู่ช่วงท้ายเกมมากเท่าไหร่ตัวของ Kayle ก็จะยิ่งเข้าใกล้ความเป็นเทพมากขึ้นเท่านั้นซึ่งเรียกได้ว่าท้ายเกมเนี่ยเธอเนี่ยยิงไม่ยั้งเลยแหละครับโดยขออนุญาตอธิบาย skill แบบสั้นๆก่อนนะครับผมค่อยไปเจาะลึกในคลิปหน้าแล้วกันเนาะด้วยความที่ตัวของ Kayle นะครับผมมีคอนเซปต์ในการที่จะค่อยๆเป็นเทพไปเรื่อยๆนะครับจึงทำให้ skill ติดตัวอย่าง Divine Essence นะครับผมจะทำให้ตัวของ Kayle นั้นค่อยๆมีความเป็นเทพในแต่ละระดับครับโดย skill passive ของตัว Kayle นะครับจะมีความพิเศษมากๆเลยนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเธอนะครับถึงช่วงระยะเวลาตามที่กำหนดเนี่ยจะทำให้ตัวของ Kayle นั้นเข้าใกล้ความเป็นเทพมากยิ่งขึ้นโดยในเวอร์ชัน พี ซี นะครับจะมีทั้งหมดสี่ร่างด้วยกันนะครับก็คือร่างเลเวลหนึ่งเลเวลหกเลเวลสิบเอ็ดแล้วก็เลเวลสิบหกครับซึ่งถ้าเกิดว่านำมาเทียบกับในเวอร์ชันของ Wild Rift เนี่ยก็คงจะเปลี่ยนเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลห้าเลเวลสิบแล้วก็เลเวลสิบห้านะครับซึ่งในร่างแรกนะครับประมาณช่วงเวลหนึ่งเนี่ยจะทำให้ตัวของ Kayle นั้นได้รับความสามารถพิเศษในการโจมตีเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสามารถโจมตีครบ stack เนี่ยจะทำให้ตัวของ Kayle เนี่ยโจมตีได้เร็วขึ้นได้รับโบนัสความเร็วในการโจมตีเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เล็กน้อยด้วยครับทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าตัวของ Kayle นั้นเข้าเลเวลห้าหรือว่าขึ้นไปเป็นร่างที่สองเนี่ยจะทำให้ Kayle นะครับเปลี่ยนระยะการโจมตีนะครับจากระยะใกล้กลายเป็นระยะกลางทีนี้นะครับพอเข้าสู่ร่างสามหรือว่าประมาณช่วงเลเวลสิบนะครับจะทำให้ตัวของ Kayle โจมตีระยะไกลเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าในการโจมตีเนี่ยจะทำการโจมตีแบบเป็นหมู่ซึ่งการโจมตีแบบนี้นะครับจะทำให้ศัตรูที่อยู่บริเวณรอบข้างที่เราทำการโจมตีเนี่ยโดน damage ไปด้วยนั่นเองครับแล้วก็จะบวก damage เวทในการโจมตีแต่ละครั้งไปด้วยนะพอถึงเลเวลสิบห้านะครับหรือว่าเลเวลสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ Kayle นะครับเข้าสู่ร่างเทพอย่างสมบูรณ์ทำให้ตัวของ Kayle นั้นสามารถโจมตีเร็วมากๆด้วยดังนั้นนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยเรียกได้ว่าตัวของเธอเองเนี่ยมี damage ที่ล้นเหลือมากๆเลยล่ะครับ skill ที่หนึ่งนะครับเมื่อทำการกดใช้งานนะครับจะทำการร่าย skill มาที่ทางที่กำหนดนะฮะแล้วก็สร้าง damage ระยะหนึ่งรวมถึงสร้าง ซี ซี เล็กน้อยด้วย skill ที่สองนะครับเมื่อทำการกดใช้งานนะครับใส่กับเพื่อนเนี่ยหรือว่ากับเราเองเนี่ยก็จะทำการ heal แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นระยะเวลาหนึ่งด้วยครับส่วน skill ที่สามนะครับจะมีสองส่วนนะครับก็คือตัวของ passive แล้วก็การกดใช้งานก็คือ skill นี้นะครับถ้าเกิดว่าทำการอัพเนี่ย skill passive จะทำให้เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้มากยิ่งขึ้นแต่ว่าเกิดว่าเรานะครับทำการกดใช้งานเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ Kayle เนี่ยโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่งด้วยครับเรียกได้ว่าพอกดปุ๊บตีแรงปั๊บนั่นเอง ส่วน skill ultimate ครับผม skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เพราะว่า skill นี้เนี่ยจะทำการร่ายให้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นอมตะชั่วครู่นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยจะทำการเรียกดาบออกมาโจมตี ศัตรูที่อยู่บริเวณรอบข้าง ตัวที่เราทำการคุ้มครองนั่นเอง ซึ่งใช้ได้ทั้งกับเพื่อนแล้วก็กับตัวเราด้วยนะครับ มีประโยชน์มากๆเลย ซึ่งโดยรวมนะครับผมตัวของ kayle เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ท้ายเกมที่แท้ true นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าตัวละครท้ายเกมแบบนี้ ต้นเกมเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆเลย ดังนั้นใครที่ชอบเล่นท้ายเกม ชอบเล่นเลน Baron แต่ว่าไม่อยากเล่นตัวแท้งอยากเล่นตัวทำ damage เยอะๆเนี่ยตัวละครอย่าง kayle เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับอ่ะแล้วลืมบอกไปนะครับตัวละครอย่าง kayle เนี่ยมีการ rework มาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าตัวของ kayle เนี่ยจะมาใน patch สองจุดหก เนี่ยก็คงจะมาในเวอร์ชันใหม่ละครับพูดถึงเรื่องตัวพี่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาคุยตัวน้องกันดีกว่า ตัวละครตัวน้องนะครับอย่าง morgana morgana นะครับเป็นแชมเปี้ยนที่หลายคนนั้นชื่นชอบมากๆเลยครับเพราะว่าความสามารถของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้คนหลายคนเนี่ยปวดหัวกันซะเหลือเกิน ซึ่งตัวละครอย่าง morgana นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่หลายคนนั้นชื่นชอบมากๆนะครับโดยเฉพาะตำแหน่ง support ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็น support หรือว่า mid lane เพราะว่ามี damage ที่รุนแรงทั้งคู่เลยโดยอรรถประโยชน์การใช้งานจะต่างกันเล็กน้อยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นในตำแหน่ง support นะครับ ตัวของ morgana เองเนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของการสร้าง ซี ซี แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเวอร์ชั่นของ mid lane เนี่ย damage ก็รุนแรงใช้ได้เลยทีเดียวครับในความสามารถโดยรวมของเธอนะครับผมในแต่ละ skill เนี่ยก็อธิบายง่ายๆครับ อย่าง skill passive นะครับ ตัว morgana นะครับจะทำการ heal ตัวของเธอเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการใช้ skill ไปโดนตัวของศัตรู เอาง่ายๆนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ skill โดนศัตรูเนี่ยก็จะได้รับ heal นั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดอยากเลือดเพิ่มก็ต้องทำการใช้ skill ใส่ศัตรูนะครับ skill ที่หนึ่งครับผมตัว skill นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น skill หากินเลยครับ เพราะ skill นี้นะครับผมจะทำการไล่ตัวก้อนเวทพลังงานความมืดออกไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนตัวศัตรูนะครับก็จะทำการ stun ตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งบอกเลยนะครับว่าใครก็ตามนะครับที่โดน skill นี้หลังจากที่ up level เต็มเนี่ยเรียกได้ว่ายืนอยู่อย่างนั้นนะครับผมยืนแบบครึ่งชีวิตเลยครับเพราะว่าระยะเวลาการ stun ของ skill นี้เนี่ยนานมากๆนะครับโดนทีนึงเนี่ยน่าจะปล่อยมือถือกันได้เลยนะครับส่วน skill ที่สองนะครับตัวของ morgana นั้นจะทำการร่ายพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ที่บริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยก็จะทำการสร้าง damage ขึ้นมา ซึ่ง skill นี้นะครับ combo กับ skill หนึ่งได้ดีมากนะครับถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นโดน skill หนึ่งยืนนานๆ skill สองเนี่ยก็จะทำ damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ได้รับ heal ด้วยแหมมีแต่คุ้มกับคุ้ม skill ที่สามนะครับ skill นี้เนี่ยง่ายๆนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราทำการกดใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใส่เราเองหรือว่าใส่เพื่อนร่วมทีม จะทำการสร้างตัวของ spell shield ขึ้นมาครับซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยทำการใช้ skill อะไรก็ตามใส่ตัวของเพื่อนร่วมทีม หรือว่าตัวเราที่ทำการเคลือบตัวของ spell shield ตัวนี้แล้ว จะทำให้ไม่โดน ซี ซี นั่นเองนะครับแล้วก็ damage เวทเนี่ยก็จะหักตัวเกราะนี้ไปแทน รวมถึง skill ultimate นะครับผม skill นี้นะครับถ้าเกิดว่าเรานั้นทำการกดใช้งาน จะทำการตรึงศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นนะครับแต่ว่าไม่ทำการตรึงเลยนะ คือจะเป็นการล่ามโซ่ไปก่อนนะครับโดยศัตรูจะมีเวลาหนีแป๊บหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นหนีไม่พ้นระยะของเรานะครับก็จะทำการ root หรือว่าทำการล็อกขาศัตรูไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่ง skill นี้ส่วนมากนะครับตัวของ morgana เองเนี่ยก็จะนิยมที่จะแฟดไปกลางวงแล้วก็กด skill ultimate ตัวนี้ไปเลยนะครับทำให้ศัตรูนะครับโดน ซี ซี หมู่นั่นเองเรียกได้ว่าเป็น skill ซี ซี แบบหมู่ที่ดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าใช้ถูกจังหวะนั่นเองนะครับโดยตัวของ morgana เองนะครับก็มีการจะเรียกว่า rework ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าปีการ Remodel จริงๆก็เรียกว่า Rework ก็ได้ครับ แต่เพียงแค่ว่า skill เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวของ visual ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ตัวของ Morgana นั้นดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่อยากเล่น mid lane มี ซี ซี โหดๆก็สามารถเล่น Morgana ได้ หรือใครที่เป็น main ตัวของ support ชอบสร้าง ซี ซี ให้กับเพื่อนร่วมทีม ปกป้องเพื่อนร่วมทีมจากพวก เอ พี ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็บอกเลยครับว่า Morgana เนี่ยก็เล่น support ได้ดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยทีเดียว ซึ่งปกติแล้วผู้เล่นเนี่ยก็นิยมไปเล่นในตำแหน่ง support นั่นแหละครับ ซึ่งโดยรวมนะครับผมแชมเปี้ยนสามตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการพูดถึง spoil อะไรก็ตามนะครับแต่ยังไงซะก็ยังไม่มีการยืนยันออกมาเป็นตัวอักษรแบบชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แน่ว่านี่นะครับก็อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือ หรือว่าเป็นการเข้าใจผิดแต่ยังไงซะเราเองก็ยังมีหวังว่าแชมเปี้ยนเหล่านี้จะเข้ามาใน patch สองจุดหก นั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับเพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องรอให้ Riot Official ทำการประกาศออกมาอยู่ดีก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าใน patch สองจุดหก นี้จะมีแชมเปี้ยนอะไรใหม่ๆ ถูกเพิ่มเติมเข้ามาบ้างไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นแชมเปี้ยนสามตัวนี้ หรืออาจจะเป็นแชมเปี้ยนจากซีรีส์ Arcane ก็เป็นไปได้นะครับ มารอดูไปพร้อมกันนะ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ามีแชมเปี้ยนพวกนี้มาเมื่อไหร่ ช่อง Jinzwaru จะได้ทำข่าวมาให้ทุกท่านรู้กันอย่างแน่นอนเลยครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Hold still, while I back that. Uh, talk back till I snap back. Uh, this ain't brown, this that dark black. This that pitch black, jet black. Snap your ex, watch me give 'em flashbacks. I get that magic all.